ฮิปโป ฮิปโปเล่นตุ๊กตาเหรอลูกฮะ กินข้าวอิ่มแล้วครับ โปกินข้าวอิ่มแล้ว ตังก็กินข้าวอิ่มแล้วนู่นนะคะ หมากินข้าวอยู่ที่โน่น กินข้าวเสร็จก็จะพากันวิ่งเดินมาแจะไปโน่นแล้วฮิปโป ฮิปโปอิ่มข้าวแล้วเหรอ มีตัง ดูสิ อุละอุตัง อ้อนซะเหลือเกิน วิ่งมาปุ๊บก็ขึ้นตักเลยนะตังนะ ฮิปโปจะไปไหนดูตูดนาง สมาแจะอยู่โน่น มีควายอิ่มแล้วก็มาเล่นตุ๊กตา ปะโต โอ้ย น้องน้อยน่ารัก ควายเองจ้า มีควายน่ารักจ้า ตัวเล็กๆตะมุตะมิ ผู้เหลวตุ๊กตาหมีผู้เหลวเพิ่นเหรียญตุ๊กตา เป็ดงีบผู้เหลวน่ารักเหลวเฮ้ยหมีควายผู้น่ารัก เอฟ ซี หมีควายมีไหมคะ อ๋อหมีควายเองค่ะ น่ารักหรือเปล่า อะไรละตังไปเล่น ตุ๊กตากับหมีควายน่ะฮะ อยากมาขึ้นแต่ตักแม่ตังก็โอ้ย ตัวอ้วนๆบวบๆ แล้วกินข้าวอิ่มแล้วก็มาเล่นชีวิตของหมาน้อย ไม่มีอะไรเลยแต่ละวัน กินข้าว กินนม เล่น และก็นอน สบายอีหลีตัวเนี่ย ปัดโธ่ ไม่ อยากเป็นเด็กน้อยอีกครั้งดิฉันกะ อยากกลับไปสิบสี่อีกครั้งอยู่เด้ แม่นบ่หืม ใหญ่มาเนี่ยมันได้เฮ็ดแต่งานวะ บ่คือหมาน้อยวะ เฮ็ดแนวใดก็น่ารักมีแต่คนแพง มาสิหมาเฒ่ามาโลด แอ๊บแบ๊วปานใดก็ยังบ่มีไผว่าน่ารักว่าติ หมีควาย คิดสภาพยามใหญ่เบิ่งกันนะ มันสิเป็นจั่งใดน้อ ยามน้อยก็ใหญ่เอ็ดเลดปานนี้ บัดสิใหญ่มานี่สิบ่สวดลวดอยู่บ่หมีควาย อย่าว่าควายนะแม่นะ ควายออกจะน่ารัก ดูหุ่นควายสิ นี่ล่ะ มิสแกรน มิสแกรน ตัวต่อไป จะเป็นใครได้นอกจากหมีควายเองค่ะ หมีควาย มิสแกรน สกลนคร อย่างสิบ่ <laughs> คำสวยเนาะ ลูกสาวแม่นะ สวยเนาะ แม่ก็เว้าตามเซิงแล้ว คำว่าสวยแม่ก็ว่าสวยเนาะ ไปสิว่าคิดตัวอะลูก ลูกสวยแม่ก็ว่าสวยใช่ไหมล่ะลูกเนาะ หมีควายเนาะ แล้วน่ารักแอ๊บแบ๊วเล่นตุ๊กตาเป็ดเงียบพู้นแหล้ว อุ้ยสายตาพู้นแหล้วมอง ค่อนซ้ายค่อนขวาพู้นแหล้ว ทรงผมก็กั้นหน้าม้ากั้นกระโปะพู้นแหล้ว เอ้ยพู้นแหล้วลีลามันสิส่ำหนึ่ง อะไรล่ะแม่บวบ วิ่งมาด้วยความตื่นตระหนก เอาราวนมบังกล้องซะอย่างนั้น หืม ไว้จังไสละแม่บวบห่าน่ะห่าน่ะบังเล่นหมู่บังกล่องหมู่นะโอ้ย กล้องก็จับภาพบ่ได้แม่สวยหลายแม่หมีควาย สวยจนกล้องจับหน้าบ่ได้แม่ค่ะมันมืดมันดำครึ้มเว้ย อะไรละบัวแม่บวบก็อยากเล่นเด้อแม่บวบก็มีตุ๊กตาไปคาบตุ๊กตามาให้แม่บวบก็อยากเล่นเอาเอาไปบวบบวบบวบ ผู้เฒ่าผู้เฒ่าอยากหยอกผู้เฒ่าอารมณ์ขึ้นแล้วท่านผู้ชมบังดูแม่บวบเพิ่นมักเล่นตุ๊กตาแต่แม่บวบนะ เฒ่าบ่อยู่สมเฒ่าเลี้ยงลูกบ่เมื่อยในตีผู้ใดอยากเล่นตุ๊กตาเห็นลูกเล่นตุ๊กตาใจขึ้นคาบมาให้แม่โอ้ยบวบไปไป ไปไปไปพอแล้วพอแล้วแม่ก็สีซ้ำหนึ่งแม่ก็เต็กก็ลูกโอ้ย ปุลุย พอแล้วพอแล้วพอแล้ว พอแล้วขึ้นขึ้นแห้งเต็กก็ลูกได้แม่ โอ้ย เออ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  ว่าเล่นกับลูกวุ่นวายเลย ฮะฮะฮะหมีควายชูนแล้วแม่คะคุณแม่หมีควายนะคะไม่ได้ยอมใครง่ายๆนะคะบอกเลยนะคะคุณแม่ค่ะ หมีควายถึงจะเป็นคุณแม่หมีควายก็ชู้หมีควายก็ชู้ <laughs> บอบนี่อย่าไปหาหายลูกตุ๊กตาเร็ว ตุ๊กตาไหม อุ้ยบ่รู้เรียงหยัง นางแนมเยอะ หมีควาย ฮิปโปโปละโปละโปไปไหนละลูกไปไหนมาเล่นกันก่อนพอเร็ว หนีเปิดอัดหลานมาเลยฮะนี่ แม่บวบมาเร็วแม่บวบ แม่บวบมาเร็ว บวบเอ้ย ใครจะเอาตุ๊กตาใครจะเอาตุ๊กตาโอ้ยพอเร็วเลียนหัวซักหัวขวำมาหมาหน่อยน่ารักหมาหน่อยน่ารักผู้เดียวเท่าบ่อยู่สมดาวไปเลย โอ้ยเล่นกับลูกก็ว่าวุ่นวายเล่นกับแม่วุ่นวายกว่าค่ะท่านผู้ชม แค่นี้นะคะวุ่นวายแล้ววันนี้